ไปจ้า ตอนนี้นะคะเรากำลัง test drive นะคะสำหรับรุ่น M2 โอ้โห ขึ้นสะพานไม่มีตกค่ะ บอกเลย รถพลังงานไฟฟ้าของเรานะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้ test ครั้งนี้นะคะ คือการ test แบบ ไม่เปิดแอร์นะจ๊ะ ไปจ้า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  ช่างไปแล้ว ตอนนี้นะคะ เกดกำลังตั้งกล้องดูเขาเข้าโค้ง เข้าโค้งด้วยความเร็วไหม เฮ้ย ความเร็ว วับ คือแบบไม่มีปัญหา คือ work อะสวัสดีค่ะ สวัสดีชาว iMIO ทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะเกดจะมารีวิวรถรุ่นใหม่ เป็นการรีวิวแบบย่อๆนะคะสำหรับตัว M2 ของเราค่ะ ตัวนี้ ห้าพัน วัตต์ด้วยนะคะ นี่พอเข้าปุ๊บนะ มีลูกค้าเข้ามา test เลย รายนี้เป็นประมาณรายที่ห้าของวันนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวคอยติดตามกันนะคะว่าภายนอกภายในและการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ ไปตามดูรีวิวกันเลยค่ะ เรามาดูภายนอกกันนะคะ ภายนอกของตัวรถไฟฟ้า M ทู ตัวนี้นะคะ สวยงามมาก มาเริ่มที่ยางกันก่อนเลย ยางจะเป็นยางขอบ สิบสอง นะคะ ไม่มียางใน เติมลมยางได้ปกติตามรถยนต์ทั่วไปเลยค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่ค่ะ ด้านหนึ่งนะคะ เสียบกับตัวรถอีกด้านหนึ่งนะคะ เสียบกับไฟบ้านค่ะ ดูไฟท้ายกัน สวยมากแม่ ไฟท้ายเป็นยูเนียนแจ็คเบาๆค่ะ นี่นะคะ เป็นกล้องมองหลังของเราค่ะ ต่อมานะคะ อ่ะ เป็นไง ข้างนอกสีฟ้า ข้างในก็สีฟ้า ด้านในมีไฟด้วย เดี๋ยวจะมาให้ดูตอนกลางคืนอีกรอบนึงว่าสวยงามแค่ไหน อืม มาดูที่ด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้านะคะ กระจกข้าง เห็นไหม สังเกตไหมกับไฟ เป็นไง เข้าคู่กันเลยค่ะ สวยงามมาก
อันนี้นะคะ เปิดไฟแล้ว นี่ดูรอบคันดีเบาๆ สวย อ่า
ตัวนี้นะคะ จะมีกันสาดมาด้วยเป็นส่วนตกแต่งนะคะ แถมฟรีกันเลย ด้านบนก็จะมีแหลกเบาๆ หลังคาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลย แล้วก็ด้านหลังนะคะ เปิดได้ด้วย เดี๋ยวมาเปิดให้ดู นี่นะคะ สามารถเปิดได้เสียบเข้าไปวับนี่โอเค ถ้าคนซื้อของจะไม่เปิดประตูนี้ เปิดกระจกตรงนี้ก็ได้ เบาะนะคะ สามารถพับได้ด้วย นี่ ไว้ของได้มากเลยค่ะ เป็นไง work มากแม่ รุ่นใหม่ของเรา ต้องซื้อแล้วล่ะ โอเค นี่จ้า เรามาดูภายในกันนะคะ ด้านในนะคะ เขาจะมีเขาเรียกอะไรนะ คอนโซลหน้านะคะ เป็นสีฟ้า แล้วก็มีแถบไฟด้วย โห สวยงามอะ เบาะด้วยนะคะ สีฟ้า คันนี้นะคะ M ทู ค่ะ เป็นคันสีฟ้า ด้านในก็จะสีฟ้านะคะ มีที่วางแขนพักแขนจ้า สามารถเปิดได้ด้วยนะคะ นี่ ปุ่มที่พวงมาลัย พระเจ้า ใช้งานได้จริงหมดเด้อ นี่ ฟังเพลง หรือจะใดๆก็ตามใช้งานได้จริงหมดนะจ๊ะ หน้าจอนะคะจะแสดงระดับแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็บ่งบอกความเร็ว แล้วก็โวลต์นะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกว่าเพิ่มเป็น เจ็ดสิบสอง โวลต์แล้วเด้อ ส่วนเกียร์นะคะ เขาจะอยู่นี่ จะเป็นเกียร์ R ถอยหลัง ถ้าใส่เกียร์ R เช่นเคยค่ะ เราจะมีกล้องมองหลังให้นะคะ เกียร์ N จอดนะคะ เกียร์ D Drive ค่ะ และเกียร์ S นะคะ คือโหมดสปอร์ต ไว้เพิ่มอัตราการเร่งของรถนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น เอ ซี นะคะ เปิดปิดแอร์ค่ะ แอร์ก็จะมี สาม ระดับ เย็นสบายเหมือนรถยนต์ปกติทั่วไปเลยจ้า และตัวนี้นะคะ ขวามือตัวนี้ก็คือคันเร่งค่ะ ซ้ายมือเป็นเบรก ปุ่มแดงๆที่เห็นนะคะ จะเป็นตัวล็อกเบรกอีกขั้นนะคะของเบรกมือค่ะ มีเบรกสองตัวค่ะ กระจกนะคะ เป็นกระจกระบบไฟฟ้าค่ะ เปิดปิดระบบไฟฟ้าได้เลย แล้วไม่ใช่แค่คู่หน้าเท่านั้นนะคะ คู่หลังด้วยค่ะ และรุ่นนี้นะคะ มีกระจกมองหลังแล้วนะจ๊ะ ผ่านตัวนี้ นี่ มีที่บังแดดนะคะ ไม่พอ มีไฟด้วยแม่ เป็นไงคะ มีไฟด้วยค่ะ โอเค อันนี้เป็นรีวิวเล็กๆน้อยๆนะคะ ของตัวรุ่น M2 สี่ที่นั่งกำลังไฟฟ้าอยู่ที่ ห้าพัน วัตต์นะจ๊ะ เซ็นทรัลล็อกนะจ๊ะ สวยงามมาก เราก็มาดูไฟนะคะของ M2 ในเวลากลางคืนกันนะคะ มาจากระยะไกลเลย แล้วก็เข้าไปดูใกล้ๆกันค่ะ เข้าไป เข้าไปที่รถ เข้าไปที่รถ คือเอาจริงอ่ะ ของจริงอ่ะ ไม่ได้แสบตาหรืออะไรเลยนะ สวยด้วย คือสวยเลยอ่ะ อ่ะ ปิดหน้าจอก็ได้ด้วย เปิดหน้าจอก็ได้อีก เป็นไง โอ้โห งาม perfect เลิศค่ะ ยกนิ้วให้เลยกับ M2 นะคะ